อ้าว ต่อหน้าต่อตาพ่อช่างเลยตัวนี้ ให้ว่ากดกล้องนำอยู่บ่ทันวันเถาะ ว้าย พุ่น พุ่น เอาละดิ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอ้ย เล็ดลอดมาได้ สลิงบ่ได้ปาสวงเนาะ ถ้าแม่นพายโซ่นี่แม่นเหย้าเลยเนาะ <laughs> หนักๆ นี่ มา ห้วย ฮอดฮิมคันแทแล้วมันก็สิเบิดหม่องลมท่อนตัวบาด คันได้ขึ้นคันแทแล้วมันก็แล้วแล้วเด้ เอาพุ่นครับ ผู้มาซอยกำลังสิเดินทางมา แต่ว่าก็หลุมอยู่ข้างกันครับ โอ้ โอ้โหย โอ้ ปานนัดกันไว้เว้ย แต่ละหม่อง เอ้า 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 คักหลาย ได้ลุ้นทุกรอบเนาะ ไปทางไหนล่ะบาด ฮัลโหล บูมานี่ละหัวหน้า หม่องมันแม่นนี่ เหลือหม่องเดียวแล้วล่ะที่มาได้ โอ้ ทางนี้ผ่านวะ เอ้ย เอา เบิ่งคันบืนครับ ตั้งแต่คนยังตกหล่มเนาะ <laughs> โอ้ คันนี้ก็ตำท้องเลย คันดึงก็ได้ นั่น ตั้งท้องเหรอ บ่ทันได้ดึงหมู่อยู่เด่น <laughs> บ่ทันได้ดึงหมู่อยู่ เอาได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย หันลงเลย นั่งท้องแต่บ่ทันดึงเนาะ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน เหลือคันเดียว ตัวตึงหมู่บ้านมาอีกแล้วครับ เราจะมาช่วยนายเอง อ้าว ต่อแถว แบบเด็กน้อยเข้าแถวบาด เอาคันหน้าไปก่อนครับ อู้ย ตั้งท้องเว้ย คันใดคันนั้น อุปกรณ์ครบเซต <laughs> บ่ว่าสิเป็นเวทถ่วง <laughs> โอ้ มันลมคักอีหลีครับ นี่บ่เขาเอิ้นนาลม
ล้อหน้ามัน
เอาซ้ำล้อหลังบ่
ล้อหลังหน่อย แต่มันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งนะ เป็นแต่มันกว้างหน่อยหนึ่ง
เรียบร้อยฮะ ทกบัดนี้ วิดเรียบร้อย
ไปนี่ถอยมาดึง
<laughs> คันนี้เถิงอยู่บ่
ถอยไปตั้งหลัก
ตอนนี้คือรถพาบ่ได้เลย ถ้าแม่นผมนี่เซาตั๊วครับ <laughs> แต่ว่านี่เพิ่นใจสู้เด้ครับ รถหลาย เพิ่นว่าเฮ็ดจนงามล่ะ ลมบ่ได้ก็บ่หนีเนี่ย ฮะ เหลือปองข้างกันแท้ ลองเบิ่งครับ ไหวบ่ ลมปานใดก็ต้อง กดลอตเตอรี่ลงลูกไปนำนะครับ เอาให้เนียบ ยังแต่สิเอาไม้กระดานมาผูกให้ละเด้บาด เอ้ยนี่ข้างกันเด้อารมณ์มาเด้นี่ หัวหน้า หน้าลมเหรอ เอา ว้าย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 ขั้นบนก็สิ อันนี้คือกันเด้นั่นโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เอา ปวด ใส่ละมองสิมาบาน อุ้ย เอาต้องวางเรดาร์ซะก่อนครับ เพราะว่าขั้นนั้นเหลือขั้นสุดท้ายเด้ ลองไหมบ่ โอ้ โอ้ ถ้าขี้ต้มได้ฟ้องใส่งอนต่อแล้วแปลว่าแล้วแม่นบ่เนี่ย <laughs> ให้นั่นบ่ได้เลยครับ ให้เทิงพี่ละเวยบานนี่ โอ้คันได้เล่นขี้ต้มละม่วนแล้วที่นี่ เอา ขึ้นเทิงแล้วครับ โอ้ให้นี่ก็บ่มสิ เอาการเติบอยู่บ่นี่ บ่มีหม่องดึงเนี่ย ให้นี่ดึงบ่ได้แล้วนะครับ ก็ มีให้เดียวละ มันค้ำท้อง ห่วย ประเภทว่า คันหมู่อยู่ไกลแน่นี่ไปผู้เดียวได้ให้เฝ้าหมู่เด้อเทื่อหมู่สิมาหาเนาะ เอ้ย โอ้ลมแฮงครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเกี่ยวแห้ง
<laughs> เป่งน้ำนี่เบิดเด้อเกี่ยวเลย แล้วเขาบ่ทีมงานเด้เดี๋ยวเขาก็สินำเก็บเลยนี่ต้นนานี่ ผู้เราคล้องต้องคล้อง โอ้แต่ว่าปีกายบ่ลมได้ให้นี่ ปีนี้แบบเอาการเลยวะ ติดเทื่อเดียวสองคันพร้อมกันเว้ย เอ้ย โอ้ เข้าคันแท้ เดินบ่ไป อ๋อ ห้อมวิดแล้ว โอ้ นั่นก็ล้อหน้าสิหายอีกแล้วบ่นั่น หม่องดึงบ่มีแล้วครับ อ้าว ห้อมวิดหลุมมาแล้วลูกหลา ไป อื้อ ไปต่อครับ ใกล้กกไม้ใหญ่อยู่คันนั้น โอ้ หันล่ะ หันล่ะนั่น ปลดด่วน ปลดด่วน ยังบ่ยังก็ไปก่อนแล้วล่ะวะ ขี้ตมบึกจื้อเนาะ
ห้องสอนขั้นนี่
โอ้ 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 ค่ายค่ำ แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นตมอยู่เนาะ
ตอนนี้ละแข่งมา ที่สุดตัวหาแหละ
ลงแกนี่แหละ ดึงเบี่ยงหัวสับมาพี่ เอ้ย หม่องดึงมีบ่หลายเลยครับ โซ่ยาวแม่นอยู่เนาะ พุ่นฟาดไปดึงอยู่ บ่มีแฮงดึงอีก ยาวหลายก็ได้
โทกเด้ ดึงแบบโทกเด้
โทกเท่านั้นตัว อู้ย สิมาฮอดหมู่บ่นั่น ความหมายนะ แล่นเกียร์หนึ่งมันนานแล่นเนาะ แล่นเกียร์สอง เป็นจั่งใดล่ะวะ เออ อยู่มุมเด้เนาะ ปีกายเนาะ โอ้ ลาวไถ ลาวจักหม่องมันที่ซั่น แล่นได้แต่นำขอบบ่คุมื้อ
ไปคือกัน
<laughs> โอ้
ภารกิจเก็บกู้
งานนี้มาสามคัน งานนี้ โอ้ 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 รอดแล้วครับหนึ่ง โอ้ย แต่พ่อใหญ่ลาวลงขวดก็ยังลมเนาะ เรียบร้อยครับ เก็บขึ้นไปอีกหนึ่งแต้ม เอา เสร็จสิ้นภารกิจเก็บกู้ครับ ตกสอง พี่ คันพี่ ขึ้นมาดึงเทิง ไฮ่นี่ก็ล่มเหมือนกันนะครับ ล่มทุกไฮ่ บ่ต้องเว้าถึงเรื่องล่ม จัง